ทีนี้ในมุมของการลงทุนก็มีคำเตือนจากนักวิเคราะห์ สาม ค่ายด้วยกันนะคะว่าเวลาจะเลือกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกัญชงดูให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าไปดูเมื่อวานนี้นะคะราคาหุ้นของอุตสาหกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยปรับขึ้นสดใสทีเดียวนะคะอย่าง
อืม อืม อืม
อาร์ บี เอฟ ขึ้นไป เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะวันเดียว ดี โอ ดี เนี่ยขึ้นไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อิชิตันเนี่ยนะคะขึ้นไป เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดี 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 ขึ้นไป หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอส ที เอ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เค ดับเบิลยู เอ็ม แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กันกุลขึ้นไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูข้อเท็จจริงจะเห็นว่าคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยอนุญาตให้แค่เจ็ดบริษัทเท่านั้นที่สามารถนำเข้าเมล็ดได้แต่ยังไม่มีบริษัทใดได้รับอนุญาตให้สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะหรือพูดง่ายๆคือยังไม่สามารถนำเข้าได้แค่อนุญาตให้นำเข้าแต่ว่าแต่ละล็อตอย่างที่บอกไปในรายละเอียดนะคะว่าต้องบอกว่ามาจากไหนกี่เม็ดพันธุ์อะไรปลูกแล้วสกัดเป็นแบบไหนหรือว่าจะใช้ดอกของมันนะคะซึ่งถ้านับแบบนี้แปลว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีบริษัทใดบริษัทเดียวที่เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงเลยด้วยซ้ำนะคะบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ที่ชื่อว่าคุณหมิ่นหลิงหวังนะคะบอกว่า สามสิบเก้า บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยประกาศนะคะว่าจะขยายธุรกิจเกี่ยวข้องกับกัญชงทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแต่ในส่วนของ เค เซก เองเขาเชื่อว่ากลางน้ำน่าสนใจมากที่สุดเพราะว่าจะต้องใช้ผลผลิตในการผ่านการสกัดของธุรกิจไปยังปลายน้ำนะคะเปรียบเทียบง่ายๆธุรกิจต้นน้ำเหมือนกับชาวนาปลูกข้าวแต่กลางน้ำเนี่ยเป็นเหมือนกับโรงสีทางด้านของคุณหมิ่นหลิงก็เลยถามว่าใครรวยกว่ากันน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็คือธุรกิจกลางน้ำนั่นเองนะคะส่วนถ้าจะพิจารณาเป็นรายบริษัทไปนะคะต้องบอกว่าบริษัทที่มีแผนชัดเจนแล้วก็เริ่มลงทุนแล้วแม้จะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดออกมาแต่เราอาจจะพอหาสมมติฐานได้ตรงกันข้ามค่ะบางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีการลงทุนใดๆเลยนะคะแต่นักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องติดตามข่าวสารแล้วก็สอบถามไปยังบริษัทว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้วเพราะถ้าเป็นเพียงแค่การเตรียมตัวยื่นขอใบอนุญาตแค่เตรียมตัวยื่นขอใบอนุญาตสุดท้ายอาจจะไม่ได้ขอด้วยซ้ำหรืออาจจะขอไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะดังนั้นทางด้านของกสิกรนะคะก็เลยมองว่าบางบริษัทที่มีฐานกำไรเดิมสูงอยู่แล้วอัพไซด์ที่ขึ้นจากข่าวว่าจะเข้ามาเตรียมตัวขออนุญาตจากธุรกิจในกลุ่มของกัญชงเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาค่อนข้างตึงตัวหรือว่าไม่น่าสนใจอีกต่อไปส่วนหุ้นที่ขยายธุรกิจกัญชงเราก็อยู่ภายใต้การวิเคราะห์ของ เค เซก ก็คือ อาร์ บี เอฟ นะคะซึ่งเบื้องต้นประเมินว่าการปลูกและสกัดเนี่ยนะคะจะสามารถทำได้รวมแล้ว สองร้อย ไร่ ซึ่งกำไรต่อไร่อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี อัพไซด์ต่อกำไรของ อาร์ บี เอฟ ก็เท่ากับ สี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สามร้อย ล้านบาท เท่ากับราคาเป้าหมายจะขยับขึ้นไปนะคะ จากราคาเดิมเนี่ยเป็นราคาเหมาะสม สิบสามบาทหกสิบ สตางค์ หรือว่ามีอัพไซด์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมนั่นเองขณะที่คุณสรพลวีระเมธีกุลนะคะ เดี๋ยวเราจะโฟนอินเข้าสายด้วยนะคะ ซึ่งพูดไว้น่าสนใจค่ะ บอกว่า สามสิบเก้า บริษัทหรอจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร สามสิบเก้า บริษัทถ้าตีเป็น สี่สิบ บริษัทเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ บริษัทคือแค่ สี่ บริษัทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพียงแค่การให้ข่าวเพื่อสร้างกระแส นี่คือมุมของคุณสรพลนะคะ ขณะที่ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ คุณวิกิตธิระวรรณรัตน์นะคะ บอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะ ราคาที่ปรับขึ้นมาในหุ้นที่ได้อานิสงส์จากการให้กระแสข่าวกัญชงเนี่ยราคาแพงไปมากหรือยัง ให้ไปดูเทียบกับหุ้นที่ดำเนินธุรกิจคล้ายกันในต่างประเทศค่ะ ธุรกิจกัญชงกัญชาเพื่อความผ่อนคลายในสหรัฐเนี่ย พี อี สามสิบสามถึงสามสิบห้า เท่า แต่บ้านเราเนี่ยนะคะราคาวิ่งไป พี อี สูง ห้าสิบถึงหกสิบ เท่าแล้วนะคะ ของกำไรที่รวมธุรกิจกัญชงไปแล้วด้วย ดังนั้นก็ต้องดูให้ดีหนึ่งคือรวมไปแล้ว พี อี ก็สูง แต่ถ้าหักออกเนี่ย พี อี ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่นะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดกันสักหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรค่ะ
และอยู่ในสายกับเราณเวลานี้นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กสิกรไทยคุณบอมสรพลวีระเมธีกุลสวัสดีครับคุณสรพลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็ The Standard Wealth ครับ
ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้กระแสเรื่องของกัญชงมาแรงมากนะคะ ราคาหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไหนแค่พูดคำว่ากัญชงเข้ามาเนี่ย หุ้นพุ่งแรงแซงทางโค้งเลยนะคะ
อืม
นักวิเคราะห์ประเมินเรื่องนี้ยังไงคะคุณบอม
ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับส่วนมากเราก็ชอบเก็งกำไรหุ้นไปในเชิง Event Play นะครับเวลามีอีเวนต์อะไรแบบหลักๆเนี่ยนะครับนักลงทุนทั้งรายย่อยรายใหญ่แล้วก็เผลอๆสถาบันด้วยเนี่ยก็ชอบเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าเราลองย้อนไปในอดีตเนี่ยในช่วง
ค่ะ อืม
หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นธีมใหม่ธีมหนึ่งอย่างเช่นหุ้นโซล่า
อืม
อืม
นะครับในช่วงห้าปีหกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าก็เกือบเกือบสามสิบบริษัทเนี่ยก็ สามสิบถึงห้าสิบ บริษัทเนี่ยก็ให้ข่าวคล้ายๆกันว่าสนใจในการลงทุนทำโซลาร์เซลล์
ค่ะ
ทำพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าราคาหุ้นของหุ้นกลุ่มเหล่านั้นก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นหกเดือนเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าใครทำจริงใครทำไม่จริง
อืม
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่สร้าง story ต่างๆก็ต้องบอกว่าจบไม่สวย
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วมาที่เรื่องนี้บ้างนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่มันได้รับกระแสนิยมเลยเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยก็เห็นชอบด้วยแล้วก็อย.เนี่ยก็เห็นชอบด้วย
อือหือ
นะครับเราจะเลยเราก็เลยเห็นได้เลยว่าเริ่มมีประมาณเกือบเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ บริษัทเนี่ยให้ความสนใจในการทำธุรกิจนะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในธุรกิจปลายน้ำนะครับคือต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยอันนี้มีไม่เยอะนะครับอย่างต้นน้ำเนี่ยตอนนี้ที่ปัจจุบันตอนนี้ให้ข่าวจริงๆเนี่ยก็จะมีอย่างศรีตรังอย่าง
ค่ะ อืม
อาร์ บี เอส อย่างกันกุลนะครับรวมถึงตัวชัยโย
อืม
นะครับส่วนกลางน้ำเนี่ยนะครับก็จะมี อาร์ บี เอฟ ดี โอ ดี แล้วก็ เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับส่วนอีกสามสิบบริษัทที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นปลายน้ำซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับเรามองอย่างนี้ครับเรามองว่าหากเราดูจากในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่อย.เริ่มประกาศในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเรามองว่าเรามองเป็นสามประเด็นละกันประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าให้เราเลือกเนี่ยนะครับเรามองว่าอยู่ใน
อืม
midstream หรือว่ากลางน้ำเนี่ยน่าจะดูปลอดภัยที่สุด
อืม
ค่ะ
นะครับหนึ่งเลยคือปลายน้ำเนี่ยผมว่าราคาที่ปรับตัวขึ้นมาปัจจุบันตอนนี้มันเริ่ม price in ไปแล้วส่วนหนึ่ง
อือฮึ
นะครับและที่สำคัญเลยคือปลายน้ำเนี่ยผมว่ามันมีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการแข่งขันทั้งเรื่องของราคานะครับแล้วก็มันไปมันไปคาดมันไปเบสกับเรื่องของความความดื่มเขาเรียกว่าความชอบของคนด้วยครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้อาจจะมีความเสี่ยงถ้าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาแล้วแล้วยอดขายอาจจะไม่ได้ปังขนาดนั้น
อืม
ครับ
นะครับส่วนกลางน้ำเนี่ยผมเชื่อว่ามีความเสี่ยงจำกัดนะครับถึงแม้ว่ากำไรอาจจะแบบไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเราคิดว่าตัวกลางน้ำในในเฟสแรกเนี่ยผมคิดว่าอยู่ใน position ที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราลองอิงจากตัวในอดีตเนี่ยเราเราลองดูจากต่างประเทศอย่างที่เมื่อกี้พิธีกรพูดเนี่ยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกัญชากัญชงทั่วโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในแคนาดาและในสหรัฐเนี่ยนะครับอย่างตัว
ครับ
Curaleaf Grow Generation Cronos Canopy Aurora แล้วก็ Aphria กับตัว Tilray เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นมาสองเด้งนะครับ
อืม
อืม
คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมอันนี้คือส่วนตัวนะผมก็วิเคราะห์นะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงตกงานแล้วก็เครียด นะครับก็มาบริโภคพวก
อ๋อ เสพไป
เกี่ยวกับธุรกิจเนี้ยเยอะเสพใช้เยอะนะครับก็ทำให้รายได้เขาโตแต่ผมลองไปดูในกำไรนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนทราบไหมครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่ผมพูดไปเนี่ยไม่กำไรนะครับ
อืม
อืม ค่ะ
ไม่กำไรเลยนะครับขาดทุนด้วยนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยเทรด เพราะฉะนั้นเวลามันไม่กำไรอ่ะมันดู พี อี ไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะไปดู price per book ก็เทรดประมาณสักสามถึงสี่
อา
เท่าอันนี้ผมก็เลยแชร์กับนักลงทุนครับว่าตอนนี้เราอยู่ในเฟสแรกของหุ้นกัญชง
ค่ะ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกว่ามันจะมี pent up demand ทุกคนตื่นตัวนะครับแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยคุณลองดูต่างประเทศเลยซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญมากกว่าบ้านเรามาหลายปีอยู่แล้วเนี่ย ผมก็เลยจะแนะให้กับนักลงทุนที่ใครเป็น value investor และอยากลงทุนในธุรกิจนี้ยาวๆเนี่ยลองดูหุ้นต่างประเทศดูนะครับว่าเขาไม่กำไรนะครับ
อืม อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
price per book trade เกือบสี่เท่า
ค่ะ
นะครับผมมองประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับคุณบอมครับทีนี้เนี่ยหุ้นตอนนี้มันขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะในกลุ่มแบบนี้นะฮะยังพอมี upside เหลือบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นต้นก็ดีกลางน้ำก็ดีปลายน้ำก็ดีมองยังไงครับตรงนี้
ครับ คือโอเคครับตอบคำถามนี้ก่อนนะครับก็เราก็ลงมาวิเคราะห์นะครับพอดีเราได้ ได้รับเกียรติให้ให้เชิญไป ไล่ที่ ตัวเขาแถวแถวเขาใหญ่เนี่ยเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับก็พา
อืม
Fund Manager ไปแล้วก็พาลูกค้าของกสิกรไทยไปนะครับก็ต้องบอกว่าวิธีการปลูกเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับก็คือ
อืม
indoor outdoor แล้วก็ back out นะครับแต่ว่าถ้าเราดูกำไรผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
assumption ของเราเลยเนี่ยคือหนึ่งไร่ปลูกได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ต้นนะครับแล้วก็จะมี
อืม
yield crop แล้วก็เราดูราคาของตัว ซี บี ดี เนี่ยเราให้ประมาณ สี่แสน บาทนะครับแล้วก็เราให้ ตัว เอ่อ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนช่อดอกหนึ่งเนี่ยนะครับกิโลกรัมละประมาณ สองหมื่น
ค่ะ
assumption ทั้งหมดตรงนี้ลงมาที่กำไรต่อไร่นะครับถ้าเป็นต้นน้ำเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อไร่ถ้าเป็นกลางน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณบริเวณ
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อไร่
ค่ะ
นะครับแล้วเราลองเอาตรงนี้เข้ามามาเราทำได้แค่นี้นะปลายน้ำเรายังทำไม่ได้นะครับก็ก็คือสรุปเลยคือต้นน้ำ
อือฮึ
เจ็ดแสน ปลายกลางน้ำประมาณล้านแปดแล้วเราลองเอามาดูว่าบริษัทต่างๆที่เขาให้ข่าวเนี่ยว่าเขาทำอะไรยังไงเราก็ลองเอาจำนวนตรงนี้คูณกับจำนวนไร่ที่เขาคูณดู
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าจะเอาแบบ extreme สุดเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ากันกุลเนี่ยมีที่เยอะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยกันกุลเขาไปทำที่ของตัวพลังงานลมใช่ไหมครับแล้วเขาก็ทำทำที่ข้างล่างปลูกได้แต่ว่าเขามีประมาณ
อืม
สามพัน กว่าไร่ครับแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
นะครับแต่ถามว่าถ้าจะทำจริงๆแล้วคนมีมีน้ำหนักหน่อยเนี่ยผมว่าเป็น อาร์ บี เอฟ กับสีตังผมว่าสองบริษัทนี้ก็คือทำประมาณ
อ่า
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ไร่
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งถ้าลงไปในรายละเอียดเลยเนี่ยไม่ได้สร้างกำไรเยอะนะครับต้องบอกก่อน
ค่ะ อ่า
นะ
อ่าฮะ
ฮะ
ครับถ้าจะเอาถ้าจะส่งผลต่อกำไรเยอะสุดเลยเนี่ยคือ อาร์ บี เอฟ มันจะมีกำไรประมาณ upside ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบัน
อืมฮึ
อืม
นะครับส่วนตัวสีตังเนี่ยเนื่องจากฐานเขาใหญ่และปีที่ผ่านมาเขาได้กำไรเยอะมากจากทั้งยางแล้วก็ถุงมือยางเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย upside ของเขาไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยคือ อาร์ บี เอฟ เนี่ยจะมี upside ต่อประมาณการสูงที่สุดนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่านักวิเคราะห์หลายคนยังไม่กล้าลงไว้ในประมาณการครับ
ค่ะค่ะ อ่า ก็เลยอยากถามคุณบอมแบบนี้นะคะ คือในฐานะนักลงทุนเนี่ยแน่นอนเวลาเราเห็นผู้บริหารออกมาให้ข่าวนะคะ
อืมอืม
เราก็จะมั่นใจระดับหนึ่ง แต่ว่าในมุมนักวิเคราะห์อย่างที่บอกว่าคุณบอมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าประมาณ สี่สิบ บริษัทอาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำแล้วสำเร็จ เราสามารถดูหรือว่าคาดการณ์บริษัทที่มีโอกาสสำเร็จจากปัจจัยไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราควรลงในช่วงเวลาไหน เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูในธีมของโซล่า หก เดือนจบไม่สวย ถ้าสมมตินะคะมันเป็นเดจาวูอะกลับมาเหมือนกันเนี่ย เราควรรอให้ชัดเจนก่อนค่อยลงทุนจะช้าไปหรือเปล่า ดังนั้นก็เลยอาจจะเป็นสองคำถามที่ฝากให้กับคุณบอมช่วยเคลียร์ข้อข้องใจหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ตอบเลยนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับตอบเลยนะครับว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงครับผมว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้มันยังมีมีโอกาสในการย่อตัวสูงนะครับอ่าแล้วก็อะไรทำให้มันย่อตัวได้หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของอ่ากฎหมายจากทางภาครัฐ
อืม
นะครับว่าถ้าสมมติว่ามันใช้ใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่าเออมันเริ่มเห็นผลข้างเคียงเนี่ยถ้ามาตรการภาครัฐออกมาเข้มงวดมากขึ้นน่ะกลุ่มนี้มันจะโดนอย่างในอเมริกานะครับประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นลงมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือเรื่องที่ว่าไปเบสว่าโจไบเดนเขาจะผ่อนคลายในบางรัฐให้ใช้ได้แต่ปรากฏว่าไม่ไม่ได้ออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างเงี้ยครับมันก็
อืม
ก็ก็จะเจอตีกลับกับปัญหาเรื่องที่สองคือเรื่องของ over supply ที่มีการปลูกกันเยอะจนทำให้สุดท้ายเนี่ย assumption ที่เราประเมินไว้ที่ เจ็ดแสน กับ สองหมื่น เนี่ยอันนี้มันใช้ตัวเลขนี้ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น downside นะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากในรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยกับผู้บริหารเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ผมคงไม่ได้ตอบว่าผู้บริหารคนไหนเชื่อได้เชื่อไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าลองย้อนกลับไปดูนะครับตอนนี้โลกออนไลน์นะครับลองย้อนกลับไปดูที่เขาให้สัมภาษณ์ในประเด็นอื่นๆเนี่ยก่อนที่จะมาถูกดูถึงเรื่องกัญชงเนี่ยดูใน
อืม ๆ
Opp Day ก็ได้ครับว่าที่เขาประเมินว่าธุรกิจเขาจะเติบโต ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมผม
อา
list ให้ฟังเลยนะครับในในผู้บริหารในกลุ่มเครื่องดื่มหลายคนเนี่ยนะครับบูมาก
อืม
นะครับแต่ว่าทำไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ผมถ้าให้ผมเลือกเนี่ยเครื่องดื่มผมจะเอาไว้หลังๆเลยเมื่อเทียบกับราคาที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
นะครับส่วนกลุ่มฟู้ดนะครับกลุ่มร้านอาหารอันนี้ผมจะเอาไว้หลังๆเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับผมว่าสองกลุ่มนี้อาจจะราคาปัจจุบันที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตามนะครับ
อือฮึ
ส่วนผมคิดว่าถ้าจะให้เลือกเนี่ยผมมองว่า อาร์ บี เอฟ เป็นตัวเดียวที่อยู่ใน position ที่ดีนะครับแต่ว่าถามว่า
อืม
upside เริ่มจำกัดไหมก็ถ้าเมื่อกี้เราเอาสองไร่สองร้อยไร่ไปคูณเนี่ย upside จะอยู่บริเวณประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทครับส่วนตัวอื่นๆนะผมว่าไม่ได้มีไม่ได้ส่งผลแบบอย่างมีนัยยะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยคือใครจะลงทุนหุ้นกลุ่มนี้นะครับผมเชื่อว่าเอ่อ
อืม
อาร์ บี เอฟ น่าจะเป็นของจริง
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าขายเครื่องเนี่ยก็คือ เค ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้แต่ว่าก็ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับส่วนเครื่องดื่มผมคิดว่าไม่เชียร์เลยครับไม่แนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ครับบอมขอถามอีกนิดนะครับก่อนหน้านี้บอกว่าต่างประเทศเองนะครับมีคนคาดหวังการลงทุนค่อนข้างเยอะแต่ท้ายที่สุดออกมาพบว่ามีบริษัทจำนวนน้อยมากที่มีผลกำไรท่าทีของนักลงทุนต่างประเทศที่มีต่อเรื่องการเปิดเสรีกัญชาในต่างประเทศก็ดีหรือกัญชงก็ดีตอนนี้นะเวลานี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือรอครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยตอนแรกเขาเชื่อว่าพอไบเดนเขาสามารถ secure ทั้งสภาบนและสภาล่างได้เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะคือต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยมีหลายรัฐนะครับที่อนุญาตแต่บางรัฐก็ยังไม่ได้อนุญาตนะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การที่มันรอเนี่ยมันก็คือรอว่ามาตรการตรงนี้เขาจะเป็นอย่างไร
อ๋อโอเค
นะครับแต่ว่าผมแชร์ให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงครับ หุ้นกลุ่มกัญชากัญชงเนี่ยมันขึ้นมา สามถึงสี่ เด้งจริงนะครับในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ว่าหนึ่งเลยคือไม่กำไรแล้วสองเลยเนี่ยเราเริ่มเห็นการ
อืม
consolidate แล้วนะครับก็คือการ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับที่ที่ที่บางบริษัทเนี่ยอาจจะไปต่อไม่ไหวนะครับเจ้าใหญ่ก็เลยมาซื้อ
โอ้
นะครับก็เลยแชร์ให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับว่า
ค่ะ อ
อืมื
ม
ถ้าใครจะคาดหวังว่าจะกำไรมหาศาลเนี่ยผมไม่ไม่คิดอย่างนั้นเลยครับ
อืม ค่ะ
อืม